หาดบางเทา เป็นชายหาดที่เหมาะสมสำหรับการมาชมความงามของพระอาทิตย์ตกในตอนเย็น หากมาเที่ยวภูเก็ตแล้วมองหาสถานที่ชมความงามของพระอาทิตย์ตกริมทะเล หาดแห่งนี้คือหาดแสนสวยที่เราจะสามารถเก็บความทรงจำอันแสนประทับใจได้อย่างไม่ผิดหวัง ทั้งบรรยากาศของหาดที่ผู้คนไม่พลุกพล่าน แต่ก็ไม่เงียบเหงาจนเกินไป และมีความโรแมนติกเจืออยู่เบาๆ เคล้าคลอกับเสียงคลื่น สายลม และแสงสุดท้ายของพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลาลับขอบฟ้า หาดบางเทา ตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวบางเทา หรือที่รู้จักกันในชื่อ ลากูน่าบีช ชายหาดมีความยาวราว แปด กิโลเมตร อยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะภูเก็ต ครั้งหนึ่งหาดบางเทาเคยเป็นเหมืองแร่ดีบุก ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแหล่งค้าขายที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป สินแร่ก็เริ่มลดน้อยลง จนไม่คุ้มค่ากับการลงทุนทำเหมืองแร่อีกต่อไป ปัจจุบันหาดแห่งนี้จึงกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม เป็นหาดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและสีสัน รวมถึงเป็นสถานที่ตั้งของโรงแรมและรีสอร์ทหรูหลายแห่งอีกด้วย บริเวณที่บรรยากาศคึกคักที่สุดของหาดบางเทา อยู่ช่วงกลาง ซึ่งเต็มไปด้วยร้านอาหาร บาร์ริมชายหาด โดยในช่วงเวลากลางวัน จะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาแล่นเรือใบ และเจ็ตสกีกันอย่างเพลิดเพลิน ส่วนในช่วงที่แดดร่มลมตก นักท่องเที่ยวบ้างก็จะเดินเล่นทอดน่องไปตามชายหาด บ้างมานั่ง บ้างก็เอนกายผ่อนคลาย รอชมความงามของพระอาทิตย์ตกที่หาดแห่งนี้ ซึ่งบริเวณหาดก็จะมีร้านอาหารที่ให้บริการจองโต๊ะ ที่ตกแต่งแบบกระโจม ผ้าสีขาวบางๆที่ปลิวพลิ้วไปกับสายลมริมทะเลในช่วงเวลาเย็นๆ ช่างเป็นบรรยากาศสวยๆ ที่ให้ความรู้สึกโรแมนติกได้ดีจริงๆ หากใครยังไม่เคยมา ก็อยากชวนให้ลองมาสัมผัสความสวยงามของหาดเหล่านี้กันสักครั้งนะคะ แล้วจะพบว่าไม่น่าแปลกใจเลย ที่ทะเลไทยจะเป็นจุดหมายปลายทางในใจของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมาโดยตลอด